เมืองไทย ดินแดนแห่งวัฒนธรรมและความเชื่อที่ซ่อนเร้นเรื่องเล่าลึกลับนับไม่ถ้วน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ ห้า สถานที่ลึกลับในประเทศไทย ที่แม้แต่คนไทยเองยังไม่เคยรู้ สถานที่ลึกลับอันดับที่ห้า เสียงระฆังจากอ่าวพังงา เสียงระฆังในทะเลที่ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนตี ในยามค่ำคืนที่เงียบสงบกลางอ่าวพังงา ซึ่งทอดยาวเป็นร้อยกิโล เมื่อดวงจันทร์ขึ้นฟ้าและทะเลนิ่งไร้ลม คือเวลาที่ชาวประมงท้องถิ่นกลัวที่สุด เพราะช่วงเวลานั้นเอง จะมีเสียงหนึ่งดังจากทะเล เสียงระฆังโลหะที่แว่วมาเป็นระยะเหมือนมีใครบางคนกำลังตีระฆังอยู่ใต้ผิวน้ำ เสียงระฆังปริศนาเริ่มมีคนได้ยินเมื่อห้าสิบปีก่อน ในหมู่ชาวประมงเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดพังงา ตอนนั้นชาวบ้านกลุ่มหนึ่งออกไปหาปลาตอนกลางคืน และได้ยินเสียงระฆังดังขึ้นมาจากกลางอ่าว ทุกคนพากันเงียบ เพราะไม่มีเรือ ไม่มีไฟ ไม่มีวัด ไม่มีสิ่งปลูกสร้างใดๆที่ควรจะมีเสียงระฆังอยู่ตรงนั้นเลย ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า อ่าวพังงาเคยเป็นเส้นทางเดินเรือสำเภาในอดีต มีเรือหลายลำ ล่มกลางทะเลในช่วงมรสุมใหญ่ ลูกเรือหลายชีวิตเสียชีวิตพร้อมกัน ไม่มีร่างใดถูกนำกลับมาฝัง และในบางคืนที่ฟ้ามืดสนิท เสียงระฆังที่ได้ยินนั้น ไม่ใช่เสียงระฆังธรรมดา แต่คือเสียงที่ลูกเรือผี ใช้ตีเรียกเพื่อนร่วมเรือ และพวกเขายังไม่รู้ว่าตัวเองตายไปแล้ว มีชาวประมงบางคนเคยทดลองล่องเรือเข้าไปหาเสียงนั้น ใช้เรดาร์จับตรวจคลื่น แม้แต่ส่งเสียงสัญญาณ แต่ทันทีที่เข้าไปใกล้ เสียงจะเงียบลงทันที และคลื่นทะเลก็เงียบสนิทอย่างผิดปกติ เหมือนมีใครกำลังจับตาจ้องมองอยู่ใต้ผิวน้ำ แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี แต่ชาวประมงรุ่นใหม่ ยังคงเล่าถึงเสียงปริศนานี้ บางคนบอกว่าได้ยินเสียงตอนดึก บางคนฝันเห็นเรือโบราณลำใหญ่แล่นผ่านในหมอก และตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงกรีดอยู่ข้างหู ทั้งที่เขานอนอยู่บนบก เสียงระฆังจากอ่าวพังงา คือปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบแน่ชัด อาจเป็นเพียงเสียงสะท้อนจากธรรมชาติ หรืออาจเป็นเสียงของดวงวิญญาณที่ยังไม่ได้ไปเกิด สถานที่ลึกลับอันดับที่สี่ เจดีย์วัดใต้น้ำ จังหวัดกาญจนบุรี ริมฝั่งแม่น้ำแควใหญ่ จังหวัดกาญจนบุรี มีวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง ที่เมื่อพูดถึงผู้คนแถบนั้นจะขนลุกขึ้นมาทันที เจดีย์ตั้งอยู่กลางแม่น้ำ แต่ไม่มีวันจม ไม่ว่าน้ำจะขึ้นสูงแค่ไหน ไหลแรงแค่ไหน แต่เจดีย์ก็ยังคงตั้งอยู่ได้ เหมือนมีบางอย่างปกป้องเอาไว้ เจดีย์กลางแม่น้ำแห่งนี้ว่ากันว่าถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์ ตั้งอยู่ตรงจุดที่แม่น้ำไหลเชี่ยวที่สุดของแม่น้ำแควใหญ่ แต่ทุกครั้งที่น้ำขึ้นท่วมจนบ้านเรือนข้างเคียงพังพินาศ แต่เจดีย์ยังคงนิ่งแน่นเหมือนมันมีชีวิต มีหลายครั้งที่คนเสนอให้รื้อหรือย้ายองค์เจดีย์ แต่ทุกครั้งจะเกิดอาเพศ รถเครนล้มกลางงาน คนงานตกน้ำแล้วจมหาย หรือมีฟ้าฝนคะนองรุนแรงผิดปกติทันทีที่เริ่มขุด สุดท้ายไม่มีใครกล้ารื้ออีกเลย ผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่เชื่อกันว่า ใต้เจดีย์แห่งนี้มีร่างของพระภิกษุผู้มีฌานแก่กล้าถูกฝังไว้ และจิตของท่านยังคงคุ้มครองสถานที่นี้ บางคนเคยเห็นเงาคล้ายพระเดินรอบเจดีย์ยามค่ำ บางครั้งชาวบ้านก็ได้ยินเสียงสวดเบาๆลอยมากับลม นักวิทยาศาสตร์เคยมาตรวจสอบ แต่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมฐานเจดีย์จึงไม่ถูกน้ำกัดเซาะ และเหตุใดโครงสร้างจึงทนทาน ทั้งที่ไม่มีการเสริมเหล็กแบบสมัยใหม่ นักธรณีบางคนถึงกับพูดว่า ถ้าสิ่งนี้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ มันก็คือความลับทางจักรวาลที่เรายังเข้าไม่ถึง เจดีย์วัดใต้น้ำยังคงตระหง่านอยู่กลางสายน้ำ เงียบสงบแต่น่าเกรงขาม เป็นสิ่งเตือนใจว่าบางสิ่งในโลกไม่อาจวัดด้วยหลักวิทยาศาสตร์ และบางสถานที่อาจมีพลังบางอย่างคุ้มครองที่มนุษย์ไม่มีวันเข้าใจ สถานที่ลึกลับอันดับที่สาม ทุ่งวิญญาณข้างทางทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ด หากคุณเคยขับรถผ่านทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดโดยเฉพาะช่วงกลางดึก เส้นทางที่ตัดผ่านจังหวัดอุตรดิตถ์ แพร่และลำปาง หรือแถบพื้นที่เปลี่ยวของเขตภาคเหนือ คุณอาจจะรู้สึกเย็นวาบโดยไม่มีเหตุผล หรืออาจรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมองมาจากข้างทาง นั่นคือเขตต้องห้ามที่คนท้องถิ่นเรียกกันว่าทุ่งวิญญาณ บริเวณบางช่วงของเส้นทางหมายเลขสิบเอ็ดเป็นพื้นที่ห่างไกลไม่มีบ้านเรือนหรือปั๊มน้ำมัน มีเพียงป่ารกร้างและทุ่งหญ้าข้างทาง ในอดีตมีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ทั้งรถบรรทุกพลิกคว่ำ รถยนต์หลุดโค้ง โดยเฉพาะช่วงกลางดึก จนถูกขนานนามว่าทางหลวงแห่งความตาย หลายคนที่เคยรอดจากอุบัติเหตุบนถนนเส้นนี้ เล่าตรงกันว่า พวกเขาเห็นคนยืนอยู่ตรงกลางถนนในยามค่ำคืน บางคนเห็นมีคนยืนโบกรถข้างทาง แต่เมื่อเปิดไฟสูงกลับไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น ชาวบ้านเล่าว่าตรงบริเวณนั้นเกิดอุบัติเหตุบ่อยจนนับไม่ถ้วน และมีพระรูปหนึ่งเคยกล่าวไว้ว่า ตรงนั้นไม่ใช่แค่มีวิญญาณ แต่เหมือนเป็นช่องที่ดึงคนเข้าไปเรื่อยๆ วิญญาณยังผูกพันกับความเจ็บ ความตาย และความกลัว ยังไม่ได้ไปไหนเลย ห้ามหยุดรถเด็ดขาดบริเวณทุ่งแห่งนี้ในยามค่ำคืน หากรู้สึกเย็นวูบกระทันหัน หรือได้ยินเสียงแปลกๆ อย่าหันหลังกลับไปเด็ดขาด และหากเห็นอะไรแปลกๆ ห้ามทักเด็ดขาด หากคุณเดินทางผ่านถนนหมายเลขสิบเอ็ด ในช่วงจังหวัดอุตรดิตถ์ แพร่ ลำปาง ภาวนาให้จงเดินทางผ่านไปได้อย่างปลอดภัย สถานที่ลึกลับอันดับที่สอง ศาลเจ้าพ่อปลัดจาง หรือเจ้าพ่อเขาใหญ่ ท่านเป็นข้าราชการปลัดอำเภอในสมัยรัชกาลที่ห้า ท่านเสียชีวิตจากการเป็นไข้ป่าและการบาดเจ็บในระหว่างปฏิบัติภารกิจอย่างกล้าหาญ ร่างของท่านถูกฝังไว้ที่เชิงเขาใหญ่ โดยไม่มีญาติมารับกลับ เพราะเส้นทางลำบากเกินไป หลังจากท่านเสียชีวิตไม่นาน ชาวบ้านเริ่มเล่ากันว่า มีคนเห็นวิญญาณของท่าน บ้างก็ฝันเห็น บ้างก็รอดตายจากเหตุร้าย เพราะมาขอพรกับท่าน เจ้าพ่อปลัดจาง ว่ากันว่าท่านมีบารมีสูง แม้ตายไปแล้ว แต่ยังคุ้มครองคนที่สัญจรผ่านทางภูเขาลูกนี้ จึงมีการตั้งศาลเล็กๆขึ้น เพื่อบูชาดวงวิญญาณของท่าน ณ จุดที่ท่านเสียชีวิต เจ้าพ่อเขาใหญ่เกิดจากการที่ชาวบ้านจำนวนมากเริ่มศรัทธาท่าน ไม่เพียงเพราะเคยเป็นข้าราชการ แต่เพราะวิญญาณของท่านมีพลังคุ้มครอง ใครเดินทางผ่านทางเขาใหญ่ หากไม่ไหว้ศาลเจ้าพ่ออาจจะประสบอุบัติเหตุ หรือมีเรื่องร้าย จึงเกิดความเชื่อว่าท่านคือเทพารักษ์แห่งเขาใหญ่ที่เฝ้าปกปักรักษาเขาลูกนี้ บางคนบนบานเรื่องงาน เรื่องครอบครัวก็สมหวัง จึงมีการสร้างศาลถาวรให้ท่านในภายหลัง สถานที่ลึกลับอันดับที่หนึ่ง เกาะลึกลับกลางแม่น้ำโขง กลางสายน้ำอันเชี่ยวกราดของแม่น้ำโขงที่ทอดตัวยาวจากทิศเหนือสู่ทิศใต้ของแผ่นดินไทยลาวมีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาอย่างเงียบงันเกี่ยวกับเกาะเกาะหนึ่งที่ไม่ปรากฏบนแผนที่ใดๆไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือลาวแต่กลับมีชาวประมงชาวเรือและนักเดินทางบางรายเคยพบเจอและจุดนั้นคือจุดเริ่มต้นของตำนานเกาะผีล่อง หรือที่ชาวเรือบางคนเรียกว่าเกาะคนหาย เรื่องเล่าที่ถูกส่งต่อในหมู่ชาวเรือริมน้ำโขงได้บอกว่า เมื่อใดก็ตามที่หมอกหนาทึบลงจัด หรือช่วงเวลาใกล้ค่ำของวันแรม เกาะเล็กๆแห่งหนึ่งจะปรากฏขึ้นกลางแม่น้ำราวกับลอยขึ้นมาจากก้นบึง เกาะนั้นมีต้นไม้สูงรกร้างมีเสียงนกร้องแปลกๆและกลิ่นธูปจางๆลอยมากับลม ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่าว่า เกาะนี้จะปรากฏขึ้นเฉพาะคนที่โชคร้ายเท่านั้น หนึ่งในเรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดมาจากชาวเรือรายหนึ่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ชายคนนี้ออกหาปลาเวลากลางคืนตามลำน้ำโขงเขาเล่าว่าเห็นเกาะเล็กๆโผล่ขึ้นมาท่ามกลางหมอกที่ปกติไม่มี เขาเล่าว่าได้จอดเรือเพื่อจะขึ้นไปดู แต่ทันทีที่ก้าวขึ้นบนเกาะ เขาได้ยินเสียงกลองประหลาด ดังกึกก้องเหมือนมีพิธีบางอย่างกำลังเริ่มขึ้น เขาหันกลับมาที่เรือแต่สิ่งที่เขาเห็นคือ เงาของตัวเองที่ยืนอยู่บนเรือแล้วและมองกลับมาที่เขา ยิ้มให้เขาอย่างช้าๆ เขาสลบไปและพอตื่นขึ้นมา เรือของเขาก็เลยลอยไปไกล และเกาะนั้น ก็หายไปแล้ว ชาวบ้านได้เล่าอีกว่า มีบางครั้งชาวประมงได้ออกไปหาปลาแล้วก็สูญหายไปพร้อมทั้งเรือ มีเพียงเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือดังแว่วมาจากกลางแม่น้ำในยามค่ำคืน บางครั้งมีคนไปเจอเรือร้างลอยอยู่แต่ไม่มีใครอยู่ในเรือเลย สิ่งที่ทำให้เกาะลึกลับนี้เป็นปริศนาคือมันไม่เคยปรากฏในที่เดิม ไม่มีใครสามารถระบุพิกัดได้แน่นอน บางคนบอกว่า เจอแถวจังหวัดนครพนม บางคนบอกว่าโผล่แถวจังหวัดอุบลราชธานี หรือแม้แต่ฝั่งลาวฝั่งสวรรณเขต นักวิจัยพยายามพิสูจน์แต่ไม่เคยเจอหลักฐานใดชัดเจน มีเพียงคำบอกเล่าที่เหมือนกันจนน่าขนลุก ชาวบ้านแถบลุ่มแม่น้ำโขงเชื่อว่าเกาะนี้เป็นแดนของวิญญาณเร่ร่อน ผู้ที่ตายอย่างทุกข์ทรมานในแม่น้ำโขง ทั้งถูกฆ่า คนตายโหง หรือแม้แต่ทหารที่จมหายไปในช่วงสงครามอินโดจีน เมื่อดวงวิญญาณรวมตัวกันได้มากพอ มันจึงก่อตัวกันเป็นเกาะ เพื่อเรียกวิญญาณดวงใหม่ไปอยู่ด้วยกัน และนี่ก็คือ ห้า สถานที่ลึกลับที่คุณอาจไม่เคยรู้ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาลึกลับแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามช่องของเราไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ